นะครับ นี่ก็อยู่อันนี้น่าจะเป็นด้านหลังมั้งใช่ไหมพระอาจารย์
อ่า
ด้านหลังโบสถ์ของวัดกลางเหนือนะครับโบสถ์นี่เห็นว่า
นี่ด้านหน้าด้านหน้า ด้านหน้า
ด้านหน้าเหรอใช่ไหมเราไม่ค่อยคุ้น
อ่า
<laughs> ไม่รู้หน้าหรือหลังอะนะ
หน้า
อ่าหน้านะนะฮะ
วันนี้ก็เป็นภารกิจ
นะ
พาเที่ยววัดก็มาพบกับคารวะจอมขมังเวทแห่งสมุทรสงคราม
อืม
อ่าทั้งเป็นศิษย์ของอาจารย์ลื่น ก็เป็นอาจารย์ลื่นก็เป็นอะไรคารวาสแห่งลุ่มน้ำแม่กลองที่เป็นศิษย์สายหลวงพ่อสุขวัดปากของวังหามเท่าพอเท่ายิ้ม
อ่า
วัดหนองบัว
คลิปหลวงพี่พาท่องเที่ยวนะครับ คลิปนี้อยู่กับพระอาจารย์น็อตวัดตึกหิรัญราช อาจารย์เรามาที่วัดกลางเหนือนี่มาสักการะมาเอ่อเยี่ยมชมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยวันนี้ใต้โบสถ์พระพระอาจารย์พอทราบประวัติไหมเนี่ย ไม่รู้เลยเหรอ <laughs> พาเที่ยวจริงๆอะนะ มาแบบไม่รู้เลยโอ้โห ฟังจากพระอาจารย์น็อตว่าปู่นี่เก่งแล้วก็ผมก็เคยดูในเห็นพวกพวกกันเขามามาสร้างรูปเหมือนของปู่เนี่ย ผมก็เอ๊ะทำไมทำไมคนเขามามามากันเยอะเหลือเกินแล้วก็มี
วัดวัดประดูเอาปูไปสามองค์ องค์ละหมื่น
อ๋อ ฮะ
พี่ไข่เอาไปสามองค์ องค์ละหมื่น
อ่า อืม
พี่ไข่ทำบุญกับปู่มา
ครับ
สี่แสนแปดหมื่น
อืม
วัดเจดีย์พี่ไข่
อ่า ผมมาเห็นโบสถ์เนี่ยผมตะลึงอ่ะ
พระ อืม
ว่าบารมีต้องไม่ธรรมดา
โอ้ยข้างบนยังกวังถ่ายมาจาก
เหรอฮะ เหรอฮะ
ที่ตั้งศพดุเบญาดุสิตมหาปราสาท
อืม
หลังนี้สร้างเมื่อของถูก ทองคำใบละยี่สิบสองตังค์ในช่างใหญ่วันละร้อยไอ้ช่างรองวันสามสิบห้าบาท
ครับ
สมัยนั้น
มา
อยู่นี่ไม่รู้เท่าไหร่ หมดไปหกสิบแปดล้าน
อ่า
นี่นอนนี่อ่ะ
อืมตอนนี้ปู่ก็เก้าสิบห้า
นอนนี่
ก็วันที่สาม
โอ้โหนอนคนเดียว
กันยาเข้าเก้าห้า
สามกันยาเก้าห้าแล้วแล้วปู่แข็งแรงดีไหมตอนเนี้ย
ก็บอกนี่ไงหมดแรงเลย
หมดแรงใช่ไหมเออ
ชักแรงหมด
อืม วันธรรมดานี่คนมากันเยอะไหม
ก็มาก็มาเออ
มาเรื่อยๆใช่ไหม มาปรึกษากันเรื่องอะไรพอทราบ
มาสารพัดเรื่อง
อ๋อ
บางก็จะเป็นอาจารย์สักให้เด็กเด็กสักบางก็มาเรียนวิชา
ครับ
อะไรอะไรอะไรเรื่องปู่เป็นแพทย์จันบนมาสามสิบปี
อืม
ต้มยุกต้มยาคนไข้รักษาได้เป็นหมอเป็นอาจารย์ต้องมีความรู้รอบตัว
ครับ
ผลไม้ดกนกจึงจะชม
อืม
รู้รอบตัวเงินมันมาทางนั้น ถึงจะสร้างโบสถ์ได้
เหรอฮะ แล้วแล้วปู่ปู่นี่สร้างวัตถุมงคลไว้มั่งไหมฮะ
นั้นก็สร้างสิ หมดมั้ง
หมดเลยอะ
เหรียญ
เขามีเหรียญรุ่นแรกอยู่
อ๋อ เห็นเห็นวางวางอยู่ตรงนั้นนะใช่
นั่นพรหม
พรมของ
ท้าวมหาพรหม
ของปู่เองใช่ไหมฮะ
เออ
เสกกันยังไงอะปู่เสกกันยังไงครับ
ฮะ ว่าไง
เอ่อทำพิธียังไงฮะ
กดเสกปลุกเสกท่านน่ะสิ
อ่า
ก็ใช้สมาธิ
อ่าฮะ
วัดมาดูก็ไปบวงสรวงให้รอเท้ามหาพรหม
อืม
อืม
อืมอ่าอืม
โยกยาแขนขาหักตัวบาดูต่อกระดูกติดหมด
อืม
สารพัดเจ็บไข้ได้ป่วยมาคนบวมเดินไม่ได้ก็เหยียบแดงๆเผาควายน้ำเป็นหมอเป็นอาจารย์ต้องรอบตัว
นะ อืม ครับ
วิชารอบตัว
ครับ
เดี๋ยวก่อน
อ๋อ
ใช่ว่าปู่ไปสร้างอีกหลังหนึ่ง
อืม
อืม
นครสวรรค์
อืม
วัดดงน้อย
หมายหมายถึงโบสถ์ใช่ไหม
เออ
เหรอฮะ
อำเภอตะครีตำบลช่องแค เสร็จแล้วปิดทองไม่ได้สิบล้าน
แล้วแล้วทำไมถึงไปสร้างทราบทราบได้ไงว่าตรงนั้นเขา
อะ ก็วัดจนมาขอร้องให้ปู่ไปช่วย
อ๋อครับ
อืม
ไปสร้างนะเสร็จแล้วปิดทองไปแล้วไม่เป็นหนี้สิน
อืม อืม
ปู่ทำบุญหมด เอาไว้ทำศพสองล้านห้าแสนบาท
อืม เหรอฮะ
อืม
เงินศพ
ปู่อยู่อยู่อยู่ใต้โบสถ์เนี่ยอยู่อยู่อยู่ชั้นล่างเนี่ยเห็นว่าปู่อยู่อยู่นี้มาตั้ง
อยู่อยู่คนเดียวอ่ะ
อยู่คนเดียว
อยู่มาตั้งแต่พศสิบเจ็ด
เหรอฮะโอ้โหก่อนผมเกิดอีกอะ
พศสิบเจ็ด
ที่นี่เลยป่ะฮะ
นี่นี่
เหรอฮะ
ปู่บวชวันนี้ลูกศิษย์ปู่เหมือนพอพอปู่เหมือน
อ๋อ
อายุเก้าสิบเจ็ด
อ่า
เป็นเพื่อนสนิทคู่ควงกันวัดเสด็จ
ครับ
พระราชมงคลวุฒาจารย์ นี่พระครูสกลวิสุทธิ์เหมือน
พอใจไง
อืม
รัตนสุวรรณโน เป็นอุปชา
อืม ครับ
ปู่บวช
โอ้
แล้วก็เจ้าคุณสมุทรสุธี เป็นคู่สวด
เหรอฮะอืม
ตระกูลของปู่อยู่นี่
ครับ
พี่พ่อเป็นทุมพัน
อ่า
พี่นี่แล้วไปอยู่วัดกล้วย
ครับ ครับ
อืม
มหานิกาย
อืม
นี่ธรรมยุทธ์นะ
นี่หายกาย
นี่มหานิกายนะ
ใช่กาย
นะ
วัดเกตธรรมยุทธ์
อืม
แม่น้ำนี้มีเจ็ดวัด ธรรมยุทธ์
อืม
ปู่บวชบรรดาเดียว
ครับ
ไม่ได้คำตีหรอกแต่ปู่เรียนมาปู่เรียนตั้งแต่เด็กๆสิบเจ็ดอยู่พ่อเรือนสิบเก้าอยู่พ่อสนปากน้ำหลวงพ่อยังเป็นเจ้าคุณภาวนาโกศล
โอ้
เมื่อล่วงในเป็นพระมงคลเทพมุนี
อืม
ปู่อยู่คณาจารย์ดังๆพระลุงทากระบือ
อ๋อเหรอฮะ
ดูที่หมายพ่อเรือนก็ดูน้อยดู
อ่า
พุ่งในหอก
เหรอฮะ
อืม
โอ้
ดูลูกศิษย์กลัวหมดพุ่งในหอกเหมือนอาจารย์นะแกมันผู้เปียม ไม่ชอบใจพุ่งลูกศิษย์ในหอกหัวกระเด้งกลับ
อืม อื ปู่ปู่นี่ทำทำเรื่องสักด้วยใช่ไหม
เออเมื่อก่อนไม่ตัก
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่ไม่มีสิทธิ์
หมดแรง
นะฮะ
ไม่ได้ทำไม
ไม่ได้
แรงหมด
อืม
แล้วทำคงกระพันไม่ดี ร้อน
เหรอครับ
อืมต้อง
ทำเมตตา
เมตตาดีที่สุด
เย็นไม่ร้อน
อืม อืมเหรอ
คงกระพันร้อน
ครับโอ้
เมตตาเย็น
เห็นพระอาจารย์น็อตก็ก็อยากจะมาหาปู่อยู่นานแล้วเหมือนกันนะ
อืม
เออ
เคยมาเหมือนกัน
เคยมาตะตะบอกมา
นะฮะ
เดี๋ยวนะ
อืม
ผมเคย ผมเคยนี้เคยให้ตะเชิญปู่ไปงานแล้วรู้สึกว่ามันตรงกับงานไหว้ครูที่นี่แหละหรือว่างานอะไรตอนนั้นอ่ะ
อืม
อ่า
ก็เลยไม่เลยไม่ได้ไปใช่ไหม
อืมเลยไม่ได้ไป
โอ้
ยากคนเป็นอาจารย์จะมาเรียน
อ่า
เนี่ยสามสี่คนยังมาเรียนอยู่
โอ้ยังมียังมีมาเรียน
เออ เมื่อมีอยากมาจากตรัง
นะ
มาจากแม่แตง
อ่า
มาจากเชียงราย
ครับ
มาทั้งนั้นเออไม่พันเอกก็มีมันไล่ไป พันเอกเกษียณแล้วจะมาเรียนบอกไม่ได้
อืม
เพราะ
ท่านนำเรียนไม่ได้ จิตเหมือนลิงนะแล้วว่าลูกสาวจะโดดตึกบ้าน เขาจะมายึดทั้งที่ทั้งตึก นี่สินล้นพ้นมันมาเรียนอะไร
อ๋อ
นะ
อื
ไม่ได้
มีแต่เรื่องวุ่น
ม
จิตเหมือนลิง
อืม
ไม่ได้คนจะเรียนวิชาเวทมนต์ก็ผ่องใสเหมือนกันท่านพ่อ
อืม
บรรทูลสิงห์เจิมคุณาบุตรดังแห่งสมุทรสาคร
อืม
มีนาเกลือห้าร้อยไร่บ้านพระกระดานห้าหลัง
อืม
พอลืนมีห้าหลัง
วัดเกตุมไง
เกตุมนะเขาเป็นคนสร้าง
อืม อ่า
สร้างเสร็จแล้วไปสร้างวัดบางโทรัตสร้างเสร็จต้องเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อเขา
อืม
อืมเป็น
ไม่ใช่วัดบางโทรัต
เป็นวัดบรรทูลสิงห์
วัดบรรทูลสิงห์เจิมคุณาบุตร
อืม
เจดีย์ที่วัดไอ้นั่นวัดอะไรอะ
วัดเกตุม
เวตุมน่ะมาชาติก่อนท่านพ่อมาสารลำแพงขาย เขาดับไปไปจุติอยู่ชั้นนิมมารดี
อ่า
บัดนี้จุติลงมาเกิดมาสร้างบารมีต่อ
อืม
คนพวกนี้ไม่ได้
อ่า
เขามีทรัพย์เขามีทุนเดิมมาไม่ได้ไม่ได้ อยู่ดีๆจะมาเป็นหมอเป็นอาจารย์มันไม่ดังไปไม่ได้หรอกเออเขามีแล้วก็
อืม ต้องมีของเก่าอยู่ใช่ไหม
อืม
บารมีเก่าเขาส่งมา
แล้วแล้วปู่นี่เคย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 สร้างอะไรเมื่อเมื่อครั้งก่อนไหม
เอาอยู่ปัจจตัง
อืม
เวทิตโพวิญญูหิ
นะ
รู้เฉพาะตน
ครับ
จะบอกใครไม่ได้
อืม
รู้เฉพาะตน
ครับ
เพราะฉะนั้นจะถวายภัตตาหารพระประธานโมคคลาสารีบุตร จะนำลูกศิษย์ถวายแล้วก็อธิษฐานลูกศิษย์ทุกคน เฉพาะที่พ่อปู่พูดสามวันสามวันเขาไม่ห้าแสนลูกศิษย์
อืม
เขาไม่ห้าแสนพอพูดฉับมาให้ทันทีปิดทองเสร็จขจางเสร็จจุกปลัง
ทำ เหรอฮะโอ
ไปเจอเล่นจะสลึง ทุกฐานชูชีเอามาจากวัดสุทัศน์ สมเด็จพระศรีสักยมุนี
อ่าฮะ
พระผนังทั้งสองข้างวาดที่ตั้งศพสมเด็จย่าดุสิตมหาปราสาทสี่ล้านแปดแสนก็จ้างว่าเขาเอาคดีดีเสานะหลักร้อยต้นละยี่สิบ
อืม อืม
ซุ้มประตูหน้าต่างนะเทพบันเทิง เอมโอดทองร่วง ศิลปินแห่งชาติมาทำถ้าเป็นคนราคะจริตทำอะไรไม่สวยไม่ได้ นี่
นะฮะ
จะตายแล้วสั่งเสร็จพินัยกรรมปงเสร็จ เอาศพไว้บนหอฉัน ผ้าผูกเสาซื้อมาแล้วหมื่นห้า
อ่าฮะ
ให้วัดมังกล้วยสมภารกับวัดสายเป็นหน้าที่ผูกผ้า ให้เลขาเจ้าคุณเป็นหน้าที่พระ โขนกรมศิลป์เมนเก้ายอด หาไว้เสร็จแล้ว
อืม
เสร็จแล้ว
ของของใครของปู่เหรอ
ของเขาเอง
ของ
อะ
ไง
ปู่เหรอ
ของเราเซ
เหรอ
สั่งไว้ที่ขาตายให้เรียบร้อยตามคำสั่งเงินมันก็มี
อืม
จะทำไงก็ทำได้ มีเงินมีทองเองเจรจาได้
นะ แล้วปู่เตรียมโลงไว้แล้วนึกว่าจะเก็บเก็บเก็บไว้เก็บสังขารไว้อะ
ไม่มีไม่ได้ พระศาสดาดีกับเราอีกเจ็ดวันถวายพระเพลิงเนี่ย
อ๋อ
ทำไมจะไปเอาไว้ทำไม
อืม
ไม่ไม่ไม่ดูพระพุทธเจ้า
อ่า
ใช่ไหมใช่
อ่า
เจ็ดวันเท่านั้นนะถวายพระเพลิงที่มะกุฏพันธนเจดีย์
อ๋อ อืม
ไปไหว้มาสิบห้าวันสิบห้าคืน
จำ เหรอฮะไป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 มาแล้วอืม
เออ ไปมาแล้วไปอธิษฐานที่ต้นโพ
ครับ
ศรีมหาโพธิ์อธิษฐานเสร็จก็เข้ากรรมฐาน ว่าลูกถ้ามีบารมีอดีตชาติในสะสมสร้างมา กลับมาขอมาสร้างรัตนบัลลังก์ให้สำเร็จเถิด เพราะมีตังอยู่ห้าพันบาท
อืม
มีทุนอยู่ห้าพัน
ในวันนั้นนะนะ
เออ เริ่มสร้างโบสถ์
เหรอฮะ
มีตังห้าพันอธิษฐานในต้นโพ
อืมโอ้โหนี่ก็ไม่รู้กี่กี่สิบล้านนะตรงนี้
หกโอ้สองร้อยล้าน
สองร้อยล้าน
สร้างไม่ได้สวยทุกอย่างยอมยา
อืม เออ
ตอนนี้โหตอนนี้เกินนะ
เออตอนนี้น่าน่าเป็นพันล้านนะ
เกิน ถ้าดูสิในช่างใหญ่ เดือนละสามพันวันละร้อยเดือนนี้ในช่างใหญ่วันละหนึ่งพันใช่ไหมวัน
อ่า อืม
ลูกน้องวันละสามสิบห้า
อืม
อืม
ทรายคิวละสิบบาท
นะฮะ
หินสิบบาท เมื่อป่าสร้าง
อืม
แล้วป่าก็วางแผน พวกเสียเศรษฐีโรงโม่หินโถงทรายโรงเด็กพ่อชื่อ คุณเฉลียวแม่ชื่อจำปามหาคุณ
อืม
ลูกชายเป็นพลเอกนรงมหาคุณเป็นอัมพาตมารักษาหาย
ครับ
เป็นเจ้าภาพเหล็กหมด
อ๋อเขา
โรงโม่หินไม่เจริญ
อืม
รักษาทั้งทอนางกิมลีจำปาสักหายให้หินทั้งหมด
อ๋อ
ท่าทรายให้หมด
มาทมารักษากับปู่เนี่ย
เออ
เหรอฮะ
หาย เอาตัวโตเศรษฐีลงได้หมดเขาถวายหมด
อืม
ทิ้งแต่ว่าผลไม้ดกนกทุง
อ๋อ
มันมากินผลไม้
ครับ
เป็นหมอเป็นอาจารย์ เขามาถามไปตอบไม่ได้ ฉันทำไม่ได้ไม่ได้เรียนมาเสร็จเลย
อืมก็ต้องรอบรู้
รอบดู
แล้วแล้วอย่างนี้เรื่องเรื่องดูดวงดูอะไรก็ปู่ไม่ได้ทำใช่ไหมดู
ทำดูทั้งนั้นนะ
อ๋อเหรอฮะ
เขาดูเลิกษ์ดูยามอยู่
โหแล้ว
ดูเลิกยามแต่งงานต้องดูกันเขาหมด
เหรอฮะ
เออ
ก็ต้องต้องครบอ่ะ
นะต้องครบกับบอกอยู่นี่ไง
อ่า
ลูกจะแต่งถอยรถ
ครับ
เจิมรถนะเยี่ยมจะเจิมนะพรุ่งนี้ตีห้าเจิมนะ
เหรอฮะ
อืม
แล้วปู่ดูดูยังไงฮะเลิกดูดวงดูดูจากอะไรฮะ
อ่า
วันเดือนปีหรือว่า
วันเดือนปี
เหรอฮะ
อายุ
อายุแล้วก็เอ่อลายมือไม่ได้ดู
ไม่ได้
อ่าเอ่อวันเดือนปี
อายุคนเราถึงนั้น อายุเท่านั้นจะต้องเป็นอย่างนั้น อายุเท่านั้นต้องเป็นอย่างนั้น
เหรอฮะ เหรอฮะ
เออ
แหม
ต้องอย่างนั้นยัง
อืม
เออ
ห้อยอะไร
เที่ยง
อะไร
ไม่ห้อยรูปแกมั้ง
ผมเป็นหลานของเขา
เหรอ
อืม
ปู่มันเป็นพี่ชาย
โอ้ยโหพี่ชาย
เออ
เออแล้วรูปเหรียญรูปปู่ไม่เหลือเลยเหรอ
เดี๋ยว
รูปพรมรูปพรมไม่เหลือพรมมีใช่ไหมเออ
เออ
มีแต่เหรียญพ่อลื่นสร้างโบสถ์อะนะ
เออ
เหรอ
เหรียญเหรียญสองเหรียญนะ
เดี๋ยวเพื่อน
อ๋อแต่ไม่มี
หน้าพระนู่น
เรียนปู่ดูมาอีกหน่อยมันเองมาดูสิลูก
เหรอ
มาเอากันหมด
อ๋อ
มีแต่เหรียญพ่อลื่น
แล้วปู่ปู่สร้างยังไงเหรียญเหรียญเหรียญเนี่ยสร้างยังไงสร้างสร้างกี่รุ่นสร้างมาแล้วในกี่รุ่นปู่
ฮะ รุ่นเดียว
รุ่นเดียวอืม
เออ ทำ
น่าเสียดาย
เขามีรุ่นแรกไง รุ่นแรก
เหรอ
แล้วก็
ปีอะไร ปีหนึ่งหกอ่ะ
แล้วเราก็ทำในทองคำคราวที่แล้วนี่เสกได้หมดแล้ว
อืม เหรอฮะ อืม
ทองคำทำสิบหกเหรียญโซรส
เหรอฮะ
หนักในทองคำบาทละสี่หมื่นกว่า
อืม
ปู่ไม่ออก ลูกศิษย์ออกให้
อาจารย์ใจไปไปประจำเหมือนกัน วัดพญาญาติ
อย่าอย่า
อ่า
อืม
จานใจใจดี
ใจดี
มีตังไม่ได้ แจกเด็กหมด
อ่า แจกหมดนะ
ผู้คนเขาเอาผ้าคลุมโปงหมายความว่า
อืม
หมดตะตัง
อ๋อ
ใจดี
โอ้เสียดายเสียดายเหรียญไม่ไม่มีละนะเป็นที่ระลึก
มีเหรียญหน้าหิ้งเป็นเหรียญพ่อลื่นเหลือสี่ห้าเหรียญปู
เหรียญพ่อลื่นนี่นี่ใครสร้างปู่สร้าง
อาจารย์แกไง
อ๋อ
สร้างมันพอสอนสิบเจ็ด
เหรอโอ้
ทั้งหมดนะ
พศสิบเจ็ดนะ
ตั้งมาทำตีเข็ม
เหรอ
ลงเข็มสิบเจ็ด
โอ้โห
เหรียญอะไร
โอ้โหแจก
แจกอะ
อืม
ต้องดูว่าตรงโน้นยังเหลือหรือเปล่าเพราะมันหมด
ไม่น่าจะเหลือแล้วโอ้
ดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะกลับไหว้พระไปเอา
ที่ระลึก
อืม
ไปได้เลย
เออแล้วแล้วเวลาเวลาพระเขามามามาตอนนี้เขาก็ยังทำวัดกันอยู่ใช่ไหมทุกวันเนี่ย
ไม่
อ้าว
ทำหอสวดมนต์
ทำหอสวดมนต์อ๋อไม่ไม่ทำที่โบสถ์นอกจากมาบวชพระใช่ไหม
เออ นะ บวชพระปฏิโมกข์
ปาฏิโมกข์
การกฐิน
ทุกทุกวัดแล้วเดี๋ยวนี้ทำใน
อืม โอ้ปู่ก็ได้ได้บุญทุกแทบทุกทุก
ที่
อ่า
พระวันพระเลยเนี่ย
เออ
เดี๋ยวนี้เขาทำหอสวดมนต์กันทุกเกือบทุกวัด
อ่า
เหรอ
อืมเขา
อ๋อ
หอสวดมนต์
หอสวดมนต์เกือบทุกวัดแหละ
อ๋อ
หอสวดมนต์
อืม
นี่กฐิน
เพราะว่ามันมันมันต้องเปิดไฟเปิดอะไรอย่างเงี้ยนะ
ถูกมันลงลงมา
อืม
อ่า
ไกล
อ่าเหรอ
การกฐิน
อืม
ปฏิโมกข์
ปาฏิโมกข์อืม
สิบห้าคำ
อืมเดี๋ยวนี้ปู่ก็ก็ก็ไม่ไม่ไม่มีสักให้แล้วก็มีมีคนที่มาขอเรียนอย่างเดียว
มองไม่เอา
แล้วใครรับ
อะนะ
ได้
งานอะ
อืม
แล้วแต่
นะ
แล้วแต่
ว่าไง
ก็มารับงาน
แล้วใครรับรับงานให้ปู่อะ
งานอะไร
สมมติไปเชิญไปงานนู่นงานนี่อย่างเงี้ย
อ๋อ ลูกบุญธรรม
อ๋อ
มีลูกบุญธรรม
ไอ้แตะอะไร
ไม่ใช่ ลูกเพ้ง
ใครอะ
อาเพง
นะ
อาเพงก็อยู่กับปู่ตั้งแต่เล็ก
เหรออ๋อ
อืมต้องต้องแจ้งเขาไว้สิใช่ไหมเราต้อง
ให้ไว้มาเช้าก็มาเก็บมากวาดมาท
เหรอเราต้องแจ้งเขาไว้อะ
อ๋อ
ำลูกบุญธรรม
ดิ
เทกระโถนขี้เยี่ยวซักผ้า
อืม
อืม
ไปหาหมอไปเอายาโรงพยาบาลมันทั้งนั้น
อืม
อ๋อ
ให้เงินเขาไปแปดแสนให้พระบูชาไปสิบองค์
อืม อื
ให้เครื่องฉีดยาลดน้ำเขาเลี้ยงกล้วยไม้
ม
อ๋อ
อืม
เขาคนที่นี่อะ
โอ้โห
อืม
เด็ก คนที่นี่ซื่อสัตย์
อืม
ไม่รักไม่ขโมย
อืม
เออแล้วแล้วเอ่อรูปหล่อของปู่เนี่ยเขาเขาปู่เป็นคนสร้างเองเลยใช่ไหมหรือว่าเขามาขออนุญาตสร้าง
อนุญาต
อ๋อขออนุญาตใช่ไหม
เงินเขา
อืมอืมโอ้
ลูกศิษย์คนนี้มีสองลูก
นะฮะ
คนนี้คนหนึ่งก็อยู่บางพลี
อืม
สมุทรปราการ คนสองอยู่จันทร์
อืม อ๋อ
รวยด้วยกันทั้งสอง รวยแล้วไม่เหนียว
อ่า
ขอเท่าไหร่ให้รวยมาก
อ๋อ เหรอฮะ
มีสวนทุเรียนแปดร้อยไร่
โอ้โห
เองลองคิดเนี่ยขายปี
อืม
เออ
ละเท่าไหร่
ใช่
นี่จะถวายภัตตาหารพระพุทธเจ้า สั่งให้เจ้านี่ทำขนมสิบถาด
อืม อ๋อ
ทุกอย่างไอ้นี่เกียมทำ
เออโอ้
อะไรลูก
ๆ คน
ปู่ก็ยังแข็งแรงอยู่นะตอนนี้แต่ว่าก็เรี่ยวแรงก็
น้อยลง
น้อยลง
เดินลงไปควายจูงมันเซ
เก้าสิบฟ้าแล้วอะ
อ่าฮะ เก้าสิบห้า
อืม บอกแบบ
อ่า
เตรียมมาหมดแล้วไม่ประมาทองผ้าหมื่นห้ามาผูกเก่า
ผ้า เอาเอาไว้ทำอะไรวะ
หอฉันเนี่ย เอาเราศพต้องไปขึ้นไว้หอฉันร้อยวัน
อ๋อ เหรอฮะ
เออร้อยวันที่จะเคลื่อนขึ้นสู่เมนเมนเก้าอ่อน
เหรอฮะ
วางงานไม่เสร็จ
วางงานไม่เสร็จ
ทำวินัยกรรมไม่เสร็จ
แล้วปู่ทราบไหมว่าไปวันไหนอะ
นะก็อย่า
แล้วมีใครเชิญอยู่ไหมยังแบบว่าพระเนี่ยยังนิมนต์ไว้ได้อะมีใครให้ปู่อยู่นานๆได้ไหมไม่เอาเหรอ
เขาลงมาบอกแล้ว
เหรอ
ถ้าปู่ไป
ฮะ
ไม่กี่วัน เจ้าคุณแปดสิบเจ็ดก็ไป
ก็ อ๋อเหรอ
ถ้าเจ้าคุณเขาแปดสิบเจ็ดเขาไปไม่กี่วันเขาปู่ก็ต้องไป
เหรอฮะแล้วตอนนี้เจ้าคุณเท่าไหร่เนี่ย
พอเขาแปดสิบเจ็ด
แปดเจ็ดเลยล่ะโอ้
เออ ปู่เก้าห้า
โอ้ปู่
เขามาบอกแล้ว ถึงได้เตรียมเอาปู่ไว้หอฉัน
เหรอฮะ ปู่
เจ้าคุณฟัง เจ้าคุณจะต้องมาอยู่หอประชุม
เหรอฮะ
เพราะเขาล่วงแล้วก็ไว้ร้อยวัน ปู่ก็ต้องร้อยวันถึงจะพระราชทานเพลิง
อ๋อเหรอฮะ
จะไปทำสดเลยไม่ได้
โอ้เขาเขามาบอกไว้แล้วใช่ไหม
เรามาบอก เขาลงมาบอก
วาย เหรอฮะ
เออ
แต่ปู่ยังทำประโยชน์ได้อีกเยอะเลยอะ
ก็แล้วแต่
เหรอฮะ
จะไปได้ไม่นาน
อืม
สิ่งนี้สักสั่งให้ทานเขียนนะที่จิตเอาเงินมาใส่ขัน
อ่า อ๋อนี่นี่สร้างไว้ทำทานนะ
วัน วันงานวันที่สิบ
วันงาน อ๋อเหรอ
สิบมาเต็มหมดเอาเงินใส่
สิบสิบเดือนไหนนะ
เอานี่สิ
ก่อนสิง
วันเสาร์นี่
สิบสิงหา
สิบสิงหา
อ๋อนี่เหรอจะถึงแล้วเหรอฮะเนี่ยโอ้เรามาไม่รู้เลย
งานที่นี่เหรอ เอา มาเลย
เรามาไม่รู้เลยอาจารย์
สิบสิงหาวันเสาร์
เหรอฮะ
คนสักสี่สิบห้าสิบ
อ่าครับ
มา แล้วแล้วไม่นิมนต์ละ
ไม่นิมนต์พระด้วย
ไม่เอาเอาจะไปถวายภัตตาหารพุทธเจ้า โมคคลาสารีบุตรแล้วก็บูชาครู
คนไม่
เป็นงานบูชาครู
อืมคนไม่เยอะ
ฮะฮะ
ถวายพระประธาน
อ๋อ
ในการปิดทองฉลองเรียบร้อยแล้วสวยงามแล้ว
ฉลองปิดทองพระ
อืม
แต่ไม่ได้มีพระมามาสวดมาอะไร
ไม่เอาไม่เอา
ถวายพระพุทธองค์เลย
อ่า อ่า
อ๋อ
เพราะทำไปแล้ว มันซื้อนี่ที่รอนี่
ครับ ครับ
หมดไปแปดแสน
อืม
ถวายพระองค์ละหมื่นสี่
ครับ
องค์ละแปดพัน
อ่าฮะ
สามสิบองค์
อืมไป
ก็เหมือนกับที่นี่ถวายนะ
เนี่ย
นี่ก็ถวายเป็นหมื่นเหมือนกัน
เหรอฮะโอ้
ไปนิมนต์นะไป
ไปไปดีกว่า
ปู่จะพักบอก
นะ
โอ้
อ่าปู่จะพักผ่อนละ
อะ อยากจะเอาไปเลี่ยมแล้วเลี่ยมเลย
ตามหาพระองค์
เออเดี๋ยวจะเลี่ยมแล้ว
อ่ะนะ อะไรอ่ะลงจานโอ้
เกใช้เหล็กใจไม่ไหวแล้ว
อ่า
ใช้ปากกาว
นะฮะ โอ้โฮ
ใส่ผมจะได้มีเมตตา
อื
เมตตา
ม
คนรักง่าย
กรุณา อุเบกขา
อา นะครับ
ใครใครปฏิบัติได้ตามนี้จะเกิดเป็นพรหม
โอ้
พรุ่งนี้จะมาเจิมรถ
คุยเก่งนะ
อ่า
เออ นะ เราก็นึกว่าท่านจะแบบว่า เอ่อ ไม่ จะไม่ได้เจอไม่ได้คุยกับท่านอะนะ แต่ว่าท่านคุยเก่งมากเลยนะ แล้วก็ตอนนี้ปู่ท่านก็
เก้าสิบห้าปี
เอ่อ 95 แล้ว แล้วก็ท่านก็เตรียมงาน เรียกว่างาน งานศพของท่านน่ะ ท่านเตรียมเอาไว้อะด้วยความไม่ประมาทอะนะ สั่งเสีย เอ่อ เตรียมงงเตรียมงานอะไรไว้เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ว่ารอเวลาแค่นั้นเองนะครับ โอ้ นี่เป็นสถานที่หนึ่งนะที่ได้เข้ามาเยี่ยมเยียนแล้วก็รู้สึกว่าไม่ธรรมดานะฮะวัดกลางเหนือตำบลอำเภออะไรพอพอทราบไหมพระอาจารย์
บน
เราก็จับ GPS กันมาแหละนะฮะ
บนบางกุ้งเปล่า
อ่าไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวค่อยไปขึ้นให้ดูแล้วกันว่าตำบลอำเภออะไรนะฮะนี่อ่ะลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ